สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันบ้างครับ ที่แน่นอนว่าตอนนี้สาวไทยของเราก็ติวเข้ม ฝึกในทุก skill ทุกทักษะเลยครับ เพื่อความเป๊ะปังในเรื่องของระบบทีมที่จะเกิดขึ้นในสนามที่ 3 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนี้ เชื่อว่ายิ่งจะทำให้สาวๆของเราทุกคนทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้แฟนๆได้เชียร์กันอย่างสนุกในการเป็นเจ้าภาพของเราครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสาวๆทุกคนก็สู้กันมากๆเลยครับ เมื่อคืนสาวไทยของเราซ้อมเสร็จเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรเลย สาวๆก็ได้มีการซ้อมตามเวลาที่จะลงแข่งจริงครับ ก็คือ 2 ทุ่มครึ่ง เพื่อเป็นการปรับสภาพร่างกายแล้วก็ให้ชินกับสภาพอากาศต่างๆ ก็สู้ๆครับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา เชื่อว่าแฟนๆไปให้กำลังใจกันล้นสนามแน่นอนครับ